พี่น้อง สี่ตัว อุ้ยห้าตัว อือ ห้าตัว โหดแท้เนาะบาดนี้ เฮ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้องมาดักหนูเนาะครับ ดักหนูแบบง่ายๆเนาะครับผม ตัวนี้เป็นกาวสำเร็จเนาะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแผ่นมาแล้วเนาะครับ เราก็จะมาปาด เทปใสเนาะครับ ที่มันอยู่ข้างเนาะครับ ติดออก อันดับแรกเนาะครับผม เพิ่นจะติด เทปใสไว้อยู่สามหม้องนะครับ สามทางเนาะครับ ก็จะมาสอยออกก่อนครับผม สอยแล้วเราก็ดึงแนวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดึงอย่างนี้เนี่ยก็ก็จะคอยหดเข้าหดเข้านะครับ สำหรับเหยื่อใส่พี่น้อง เหยื่อนี่เป็นสูตรเด็ดที่ผมใส่ ประจำครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นมะเขือเทศ นะครับ หนูมักได้พี่น้องมะเขือเทศ เอาปาดเคิงเนาะครับ ใส่อันละอันเนาะครับ แค่นี้ก็เสร็จ เอาไปวางใส่ตรงไหนมันซุ่มมีหนูหลายเนาะครับ มื้อนี้จะใส่สี่อันครับพี่น้อง วันนี้จะใส่สี่ สี่แผ่นนะครับ ใส่สี่แผ่น อืม เหนียวเป็นตาหน่าย โอ้โห เหนียวตึ้งๆ สมชื่ออีหลีตัวนี้ อืม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกันเนาะครับ ว่ามันจะติดดีส่ำใดนะครับ ตรงมุมนี้ครับผม มุมนี้ได้ยินเสียงหนูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ใส่ไว้นี้ หนึ่งจุดแล้วครับ หนึ่งจุดแล้ว มาดูอีกจุดนี้ จุดนี้ข้าวนี่มันเยอะอยู่แล้ว อืมหวานกัดพี่น้อง มันเป็นดงหนูเลย โอดพะโล้ ครับ ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันว่า มันจะติดดีบ่เนาะครับ คอยติดตามรับชมครับผมพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาใส่อีกสองอันเนาะครับ ที่ใส่เลาะนี่แหละครับผม เขานี่ละ ใส่มุมนี้อันหนึ่งนะครับ เอา มุมนี้หน่อย มุมนี้อีก มุมไหนวะ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนั้นก็เยอะ อ่ะ อ่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้น สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่า สูตรเหงื่อเด็กของเราจะเป็นจั่งใดหนูจะติดบ่เนาะครับผม เบิ่งหลังแรกพี่น้อง อยู่หม้องกล่องนี่ครับผม หลังแรก ติดไปแล้วครับ หลังแรกครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองครับ หลังที่สองอยู่กระสอบข้าว อุ้ยพี่น้อง ที่โปรดหลังที่สอง โอ้พี่น้อง สี่ตัว อุ้ยห้าตัว อือ ห้าตัว โหดแท้เนาะบาดนี้ เฮ้ย ดูหลังที่สาม ดูหลังที่สาม อู้ ไปเสร็จละอุ้ยมาหมุนเขาได้นี่พี่น้อง อู้ย ตัวนี้ได้สอง สองตัวเบิ่งอันที่สี่พี่น้อง เออ เอออันที่สี่ อุ้ยสี่ตัว อืม สี่ตัวนี้สี่ นะครับ รวมทั้งหมดได้กี่ตัว สี่ สองถาดได้เก้าตัว สามถาดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวพี่น้อง สิบเอ็ดสี่ถาดสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับได้สิบสามตัวทั้งหมด ทั้งหมดได้สิบสามตัวครับสูตรเด็ดกับดักหนู ครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีหยังหลายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ